แล้วแล้วนี่แล้วนี่เราก็อาบน้ำกันกลางห้องเลยเนาะ อาบกันกลางห้องอย่างนี้เลยอ่ะคุณเธอจะอาบไหมเนี่ย
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ ทานก๋วยเตี๋ยวกันอิ่มเรียบร้อ
I strive just to say I'm alright.
ย หาทางเข้า ที่พักครับครูตั๊กสวัสดีครับ โดโด โดครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ นี่ครับเราอยู่กลางเมืองพิษณุโลกฮะ
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เรากำลัง หาสถานที่พักของเราก็คือที่ ชินะปุระ เนี่ยอยู่แถวแถวตรงนี้แหละเขาบอก ใกล้แล้วใกล้แล้ว ที่นี่บริการดีมากฮะเห็นรถเข้ามา ไม่ต้องไม่ต้องร้องขอเลยเดินเอารถมาหาถึงที่รถเลยฮะ อ่าเราผ่านซุ้มประตูโรงแรมชินะปุระครับ เมื่อกี้ทางล็อบบี้โทรมาหาละ เดินมาเมื่อกี้เหมือนกับเป็นพเนียดนะเดี๋ยวดูคร่าวๆก่อน ผ่านซุ้มประตูมีปืนใหญ่ เคยยิงไหมฮะเนี่ย <laughs> เนี่ยครับบรรยากาศเดี๋ยวเข้าที่พักก่อนนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆแดดร่มลมตกพามาเดิน นะครับ ไปล็อบบี้ตรงไหน ปิยะครับปิยะครับเมื่อกี้โทรไปใช่ไหมฮะ ฮะเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้ <laughs> วน อยู่ตรงนี้ได้สักพักแล้วแหละแต่วนหาทางเข้าวนหาที่ ชำระเงินและกรอกก่อนไหมฮะกรอกก่อนครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเข้าห้องก่อนเดี๋ยวพามา เดินชมบรรยากาศนะครับ ห้องที่เรา พักเรียกว่าห้องแกรนดีลักซ์ นะครับ บรรยากาศอันนี้สระว่ายน้ำเหรอ อืมแต่คงยังไม่ให้ใช้หรอกมั้งฮะ เพราะว่า อาหารเช้าทานตรงนี้ใช่ไหมฮะอาหารเช้าตรงนี้ เหมือน มี แม่น้ำลำคลองล้อมรอบ มีพญานาคพ่นน้ำนะฮะ เข้ามาเหมือนเดินอยู่ กำแพง เมืองหรือกำแพงวัดมามากราบพระกันครับ ครับสาธุครับ เรือขุดนะเนี่ย ขุดจากไม้ทั้งต้นนะฮะเพื่อนๆไป เงียบสงบ ร่มรื่น
นะ กระเป๋าเลย
เขาเข็นรถไปแล้ว
ขึ้นไปรอด้านบนแล้วค่ะ
ครับ ชั้นอะไรครับ
กดชั้นสองนะคะเดี๋ยวหนูไปรอ
ชั้นสองครับ ชั้นสอง ปิดประตู โน จะกลับบ้านหรือจะนอนโรงแรม
โรงแรม
<laughs> ไม่กลับบ้านเหรอ กลับไหม ถึงยังถึงแล้ว ไป เดินไป นี่ไงมาถึงแล้ว เอาน้องทำไมมาเร็ว
หนูขึ้นบันไดมา
เอาไม่นะขึ้นลิฟต์มาด้วยกันนะ
อันนี้มีแก๊สมีการนั่งแอร์ไว้หนึ่งใบนะคะ แล้วก็ใช้เปิดปิดหนึ่งใบค่ะ
เป็นครับ
อันนี้หมายถึง
ครับ
การ์ดค่ะ
ครับขออนุญาต
การ์ดเข้าห้องค่ะ
ตัวแล้วครับ
เชิญเลยค่ะ
น้องทำไมต้องหอบด้วยอ่ะ วิ่งวิ่งขึ้นบันไดมา
รับอยู่ในห้องด้านนี้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
อ่า เดี๋ยว
ภายในห้องจะมีน้ำดื่มให้สองขวดชากาแฟฟรี
เมื่อกี้น้องเขาบอกอะไรนะ มีการ์ดอันนี้ใบหนึ่งแล้วก็อ๋อแล้วเสียบ
ได้ครับผมผมให้แชร์ไว้ให้แล้วหนึ่งใบนะครับ
แต่อันนี้พอออกนอกห้องแล้วก็ใช้
ใช่ครับสำหรับเปิดปิดครับผม
อันนี้ไป ครับครับครับ
น้ำดื่มมีสองขวดชากาแฟฟรีรหัส Wi-Fi กับ password อยู่ที่หัวโทรศัพท์นะครับ
ครับผม ครับผม
ส่วนชุดเปลี่ยนร่วมได้ของผมจะอยู่ด้านนี้นะครับคุณท่าน
ครับ
ติดต่อ front กดศูนย์ได้เลยนะครับ
แล้วแล้วนี่แล้วนี่เราก็อาบน้ำมันกลางห้องเลยเนาะ
อันนี้ก็อาบได้ครับแต่ว่าถ้าไม่สะดวกก็จะมี shower อาบด้านในด้วยนะครับผมครับขอบคุณมีความสุขครับคุณท่านขอบพระคุณครับ
อ๋อครับครับขอบคุณน้องมากครับขอบคุณครับ ครับ นี่ อาบกันกลางห้องอย่างนี้เลยอ่ะ คุณ เธอจะอาบไหมเนี่ย
ไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวเช้า เดี๋ยวเช้าให้โดโด้นอนในนี้นะ
ค่ะ
มันจะเลอะเทอะเปล่า อ๋อ แต่เขามี มีนี่ เออ เพิ่งเคยเห็นครับ <laughs> นี่ ตกลงเป็นโทรศัพท์หรือเป็นอะไร โดอาบน้ำไหม อาบไหม
ยังคะ
นี่ฮะ ห้องนี้คืนละ สามพัน บาท สองพันห้าร้อย แต่บวกโดโด้ห้าร้อย ห้าร้อย เพราะว่ามีอาหารเช้ารวมอยู่ด้วยฮะ นี่ฮะ อ่ะ พามาชมห้องเลย บรรยากาศเหมือน อยู่เป็นห้องพักอยู่ริมกำแพงเมือง โคมไฟก็เป็นคล้ายๆตะเกียงเนาะ เหมือนกับตะเกียงในสมัยโบราณลองเปิดดูนี่ครับ โดเปิดไฟ เปิดโคมไฟ เปิดโคมไฟตรงนู้น
ผมไป
เปิดโคมไฟสิ เปิดสวิตช์ ไม่ใช่ เออ นั่นน่ะ ตรงนู้น ตรงนู้น ไหนวางกระเป๋าวางกระเป๋าอ่ะออกมาวางกระเป๋าพ่อเปิดให้พ่อเปิดให้
เอากระเป๋า
นี่ครับเดี๋ยวเปิดม่านให้ ให้สว่างสว่าง อ่าอ่ะก็เดินออกมาเดินมา
มา
เดินออกมา ครูตั๊กก็เข้ามาไม่ทำอะไรครับ อันนี้เป็นหน่วยหน่วยพิทักษ์โควิด พิทักษ์หน่วยพิทักษ์โควิด
มันไม่เขตโควิด
ทีวีนี่ก็เปิดประชาสัมพันธ์ ของโรงแรมนี้ฮะที่มาที่ไปแล้วก็
บวมบูด
การ ว่าก่อสร้าง ใช้รูปแบบอะไรยังไงนะฮะ เพื่อนๆอยากดูเข้าไปดูใน คลิกเว็บไซต์ของชินะปุระได้ ตู้เย็นถูกขังไว้ในในในกรงไม้ มาใช้กล้องตัวนี้ดีกว่าฮะเพิ่มความสว่างหน่อย อืม อ่าตู้เย็นถูกขังไว้ในกรงไม้ นะครับมีบริการ โต๊ะนั่งทำงานก็ตรงนี้ได้ครับ เตียงเปิดไฟหัวเตียงให้สว่างไสวขึ้น กว่าเมื่อสักครู่นี้ ก็เป็นบรรยากาศของนอกชานครับที่ออกไป เปิดดูในตู้เสื้อผ้าสิคุณ มีชุดไทยไหม <laughs> เผื่อมีชุดไทยอะไรไม่มีครับมี ผ้าผ้าคลุมอาบน้ำมีตู้เซฟให้ ข้างล่างก็น่าจะเป็นตะกร้าที่จะส่งผ้าไปซักนี่ทางเข้าออก แล้วก็ด้านนี้มีสามารถคอนเน็กไปอีกห้องหนึ่งได้ฮะเปิดกลอนตรงนู้น นี่ครับ ในส่วนของห้องน้ำ ก็ ทำกระจกแบบโบราณ อ่างล้างมือทองเหลือง นี่ครับ แล้วก็บรรยากาศ ไทยๆฮะกระเบื้อง ฝักบัว โถสุขภัณฑ์มองออกไป ด้านนอก อันนี้อะไรฮะอุ้ย หลุด นี่คงทำทำสวยๆไว้ ทำสวยๆไว้ตอนนี้ อ่า ผู้เข้าพักคงไม่รู้อะว่าเปิดเปิดไม่ได้ก็คงจะมาดึงกันอะหลุดอย่างนี้ฮะ <laughs> ก็อันนี้เป็นกระจกตรง shower มีมีม่านกั้นเรียบร้อย ลองไหมล่ะลองไหม เปิดน้ำไหม <laughs> นี่ไม่ต้องกลัวฮะล้นก็ล้นก็ลงตรงนี้ก็มีท่อระบายลงไป
ระบาย
อืม โดเข้าห้องน้ำไหมเข้าห้องน้ำห้องท้ายเรียบร้อยเดี๋ยว สักสี่โมงเราค่อยไป ลองดูไหม อุ้ย สลับตรงนี้ แล้วก็เปิด ใช้ได้จริงนะนี่ น้ำร้อนน้ำอุ่นใช้ได้จริงนะคุณ ใช้ได้จริงนะ คุณ ลงเลย <laughs> เอาไหม เดี๋ยวให้อาบตรงนี้นี่เปิดแล้วเนี่ย
ยัง
อ๋อแต่ยังไม่ได้แต่ยังไม่ได้ปิดตรงนั้น ปิดน้ำปิดน้ำปิดน้ำ ทดลองครับมี สบู่มีเครื่องหอมมีอะไรให้เรียบร้อยครับ ไม่หกเลอะเทอะแน่นอน แล้วตรง โต๊ะ ที่อยู่ในห้องนะฮะเขามีวาง เรียกว่าอะไรคัมภีร์ใบลานหรือเปล่าฮะ ก็เป็น คำอธิบาย หรือว่าอะไรคำแนะนำที่พัก ของที่นี่ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษนะฮะ เป็นโรงแรมที่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะศึกษาอันนี้นะแล้วก็ หลังจากนี้พาเพื่อนๆเดินไปก็อาจจะเอาความทรงจำที่ได้อ่านอันนี้เล่าให้เพื่อนฟังคร่าวๆนะครับ ในแต่ละจุด เขาก็จะมี คำอธิบายความหมายของ การก่อสร้าง ของโรงแรมที่อันนี้นะเนี่ยผมถึงได้ อยากจะพาเพื่อนๆมา เปิดคร่าวๆนะฮะ ไม่ใช่โรงแรมธรรมดาเพราะว่าเป็นโรงแรมที่ สร้างและมีสถาปัตยกรรม อยู่ในนี้ด้วย นะ แม้แต่กระเบื้องก็มีความเป็นมานะฮะโคมไฟ ที่เสาสะพาน สระ สะตอง มาในทางขึ้นสวนศิลปะวัฒนธรรมนะครับ บ่ายๆแก่ๆพาไปดู พระพุทธไตรโลกดิลกราช ภาพวาดกลยุทธ์จัดทัพล้านนาทัพแมงป่อง ทัพดอกบัว เรื่องของดาบ งานประติมากรรม หอลิฟต์ลิฟต์ก็สร้างสวยงามนะฮะไม่ได้เป็นปล่อง ธรรมดา ศาลไม้หลังคาหลังคาจั่วทรงสูง ดอกไม้ท้ายริมสระ วิธีการเปิด ประตูอินเดีย ประตูซุ้มล้านนา ห้องอาหารเฉลียง มือจับประตูก็มีเอกลักษณ์ มือพระ ฝาประกันไทยศาลาเรือนไทยริมสระ หอสลาหรือหอช่าง หอพระวิหารน้อย อ่ะเมื่อกี้ที่เราเข้ามาแล้วเราเลี้ยวแล้วเราเลี้ยว แล้วเราเลี้ยวมาทางนี้ กี้เข้ามาไหว้พระแล้วเราเลี้ยวมาเนี่ยห้องพักเราอยู่ตรงนี้ ภาพวาดบานประตูหอพระ พระพุทธชินราชจำลองที่เรากราบนมัสการนะครับ ระเบียงทางเดินที่เดินผ่านเมื่อกี้นี้ซุ้มล้านนา ซุ้มประตูทรงเจดีย์ ยอดปราสาท ค่ายคูประตูหอรบ ชุดนักรบอยุธยาเดี๋ยวพาไปดู ชุดนักรบล้านนา เรียบร้อยครับเป็นอันจบ เป็นโลหะ ได้เวลาแดดร่มลมตกครับ พามาเดินเล่น ที่ บริเวณของ ที่พักของเรานะครับพาชม เพื่อนๆครับ พาชมบรรยากาศ ชินะปุระ นี่ครับ พระพุทธชินราชจำลองจุดนี้
พระพุทธชินราช
อืมพระพุทธชินราชจำลองนี่ครับ เรามาเที่ยวที่นี่ก็เหมือนกับ ได้มาเดินชม พิพิธภัณฑ์นะฮะทางนี้ไปไหนคุณ มาดูทางนี้ นี่มี พญานาคให้น้ำ เป็นทางขึ้นไปไหน ที่นั่งเล่นริมสระเขาก็ เหมือนกับอยู่ในเรือเลยนะฮะ นี่เป็นสระว่ายน้ำ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะมาทานข้าวกันที่นี่ฮะ อันนี้อันนี้ก็มีความหมายนะ มือจับ เป็นสัญลักษณ์ ที่เขาบอกว่าออกแบบโดยเฉพาะนะฮะ ตักนั่งเล่น ริมสระว่ายน้ำเนาะแต่นี่เขาคงจะ ยังไม่ได้ให้ลงอะเนาะ ก็มี ที่อาบน้ำก่อนลงสระ บันไดสระนี่เป็นไม้เลยนะฮะไม่ได้ทำเป็น ไฟเบอร์หรือว่าเป็นปูน เพื่อให้ได้บรรยากาศ เนี่ยเราพักอยู่ตึกนู้น ประตูอะไรต่างๆเขาทำเหมือนประตูเมืองเลยไปคุณ โคมไฟ โคมไฟ ทำเหมือนกับเป็นตะเกียงสมัยโบราณฮะ โบราณ โบราณ
คุณถ่ายรูปคนนี้เมื่อไหร่มาเอาคนนั้นเลย
อืม นี่ครับ นี่ตรงนู้นมีปืนใหญ่ด้วยโผล่ออกมาเห็นไหมทางเข้า บริเวณล็อบบี้ถ่ายรูปให้ครูตั๊กกันครับ แล้วก็ อันนี้เป็นหอ หอกลองนะ ถ้าสมัยโบราณก็คงจะตียามศึกสงคราม
สงคราม
ทหารขึ้นไปสังเกตการณ์บนนั้น พอมี ข้าศึกศัตรูมันก็จะตีกลอง ครูตั๊ก พร้อมยัง พร้อมยัง เขามีป้ายตรงนั้นว่าห้ามปีนป่ายเล่นด้วยนะอ่า ถ่ายแล้ว
เอามา
เอาอีกเหรอ โอเค ไปเดินต่อ ตรง สะพานตรงนั้นเนี่ยเขาก็เป็นโคมไฟนะฮะตามที่ได้ดูใน ข้อมูลของโรงแรมในห้องนะ เดี๋ยวกลับมาจากรับประทานอาหารตอนกลางคืนมา เก็บภาพให้เพื่อนๆดูอีกที ว่าเขาเปิดฟืนเปิดไฟแล้วจะเป็นยังไง คุณเดินไปดูบ้านเรือนไทยตรงต้นจันตรงนู้น เดินไปดูตรงนู้นแน่เขาเขียนว่า ต้นจัน เดี๋ยวจะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ข้างใน นี่บรรยากาศ เดินเล่นตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็มีศาลพระพิฆเนศนะฮะ ต้นจันทร์ หมายถึงอะไรศาลาต้นจันทร์เหรอตรงนี้ก็เป็นลาน เหมือนกับจะเป็นลานทำกิจกรรม แสดงรำอะไรต่างๆได้เนาะ นะฮะบนนู้นก็หอกลองอีกด้านหนึ่งของหอกลอง มีกลองจริงๆอยู่ข้างบนนะกลองใหญ่กลองศึก ตรงนู้นเป็นร้านกาแฟไหมแต่เขาทำเป็นเรือนไทยเป็นร้านอาหาร
อืม
เนาะ
เป็นขนมจีนเป็นร้านขนมจีน
อ๋อร้านขนมจีนที่เมื่อกี้เขาบอกรถจอดเยอะเข้ามากินขนมจีน
อืม อืม
ลองแวะไปดูไหมเผื่อพรุ่งนี้มากิน เดินเดินเดินลอดซุ้มประตูต้นจันทร์ไป
เข้าทางนี้ไม่ได้ต้องเข้าทางด้านนู้นเขาบอกอ่ะ
นี่ไงเห็นบันไดอยู่นั่นไง
เขาไม่ให้เข้าทางนี้
ลองดูนี่ไง นี่ไงล่ะเดินตรงนี้ ครับเดินมาดูครับ มันก็ เป็นศาลปู่ย่า ศาลปู่ย่า สาธุไป เดินไปดู แต่ตอนนี้คงหมดแล้วมั้งขนมจีน บอกคนมาเพราะมาทานขนมจีนกันแล้วเลยจอดเยอะฮะ อันนี้ร้านขายของฝาก หมดแล้วเลิกแล้ว <laughs> นั่นก็เป็น ห้องอาหาร เนอะหมดแล้วเนาะเห็นก็เก็บของ ไป หมดเวลาแล้ว น่าจะเป็นบริเวณร้านอาหารนะนะฮะแต่นี่เรามาบ่ายแก่ๆแล้วเขาน่าจะขายตอนกลางวัน ที่ตอนเข้ามาน้องที่มารับเราบอกว่า เขามาทานขนมจีนกันเป็นร้านอาหาร ต้นจันทร์ นี่ครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในไปดู ที่เขาจัดแสดง ของ ของนักรบโบราณ มาดูกันครับ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้บริเวณล็อบบี้ฮะ ล็อบบี้ที่เข้ามาตอนแรกแล้วเขาก็จัดเป็น นิทรรศการ ศิลปะ ของที่นี่นะฮะ แต่ไม่น่าจะเป็นของโบราณหรอกแต่เป็นการจัดศิลปะ ที่เป็นองค์พระคุณอ่านให้ฟังหน่อยสิ อ่านให้ฟังหน่อยว่าว่าว่าเป็นอะไร อ่านให้ฟังหน่อย พระพุทธ
พระไตรโลก
อืม
องค์พระพุทธชินสีห์
พระพุทธไตรโลกดิลกราชนี่ครับ อ่า ป่ะเราขึ้นไปชม มันจะถ่ายรูปตรงนี้ไหม อ่า ถ่ายรูปให้ครูตั๊กหน่อยครับ
ดูป่ะ นะ
อ่าไปเดินต่อ วนไหนวนขวาหรือวนซ้าย ไปขึ้นไปดูครับ อันนี้ฮะอันนี้เป็นภาพ การจัดทัพ รูปแมงป่องนะฮะ ภาพการจัดทัพสมัยโบราณ ที่เป็นรูปแมงป่อง ขึ้นมาดูทางนี้ครับ นี่ก็เป็นชุด นักรบโบราณ อันนี้เป็นชุดของล้านนานะฮะนักรบ สมัยล้านนา มาดู นี่เป็นจัดแสดงอาวุธ เขามี คิว อาร์ code สแกนด้วยนะสแกนแล้วก็น่าจะเข้าไป ได้ข้อข้อมูลความรู้นี่เป็นตะกรุด อันนี้เป็นง้าวทวนต่างๆครับ นี่เป็นดาบ อืม นี่ครับดาบ ง้าวทวน แล้วก็ เป็นภาพแกะจากไม้ นะฮะอยู่ในตู้กระจก สวยงามครับน่าจะเป็นเรื่อง เรื่องโขนเรื่องรามเกียรติ์นะฮะเห็นมีหนุมานมีพระราม นี่ฝั่งที่พี่โดยืนก็เป็นอาวุธต่างๆนี่ฮะอันนี้ อ่าเป็นชุดนักรบอยุธยา
อยุธยา
อ่า
อืมเนาะ
ถ่ายเรียบร้อยอ่ะหลบหลบให้เพื่อนๆดูชุดนักรบหน่อยโดเดินตามแม่ไป
จ้าแม่
นี่ครับ
กินครับ
ชุดนักรบแล้วก็เสื้อผ้าก็คือทำ จากการศึกษาในสมัยโบราณว่าชุดจะเป็นแบบนี้ นะเป็นหนัง นี่ก็เป็นดาบง้าวต่างๆครับ อันนี้ก็เป็นจัดทับ รูปอะไรล่ะ รูปอะไรเนาะอันนี้เมื่อกี้เห็นเป็นรูปแมงป่องแต่นี่เหมือนกับเป็นรูป หัวลูกศรหรือเปล่าฮะ เดินลงครับ
On each and every day.
ที่เดินมาทั้งหมดครูตั๊กสนใจอันเดียวครับเนี่ย
สวย
กำไลเครื่องประดับอะไรเป็นอะไรหินสวยหินสี หรือเป็นอะไร
สวย
โตหิวข้าวยัง ไปงั้นไปหาข้าวกินกันเลยกว่าไป งั้นก็ แดดร่มลมตกแล้วก็พาเพื่อนๆดูบริเวณของชินะปุระ
ละ
ที่สวยงามนะครับดูที่เขาจัดแสดงไว้ เท่านี้นะครับเดี๋ยวออกไปทานข้าว
ข้าว
แล้วก็กลับมาคลิปต่อไปกลับมาเดี๋ยวค่ำๆแล้วก็ดูว่าเขาเปิดไฟตอนกลางคืนที่นี่จะ
สำคัญ เปิดไฟ อืม
สวยงามยังไงนะครับเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไป
ครับ
ว่าผมจะไปทานอะไรที่ไหนในพิษณุโลกแล้วก็มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนของชินะปุระครับ
โลก
เจอกันคลิปต่อไปครับพี่โจครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บาย
Way back a year ago.